ดุจแสงโสมส่องฟ้าคราคืนค่ำเย็นยิ่งล้ำฉ่ำชื่นผืนแหล่งล่าพระองค์โสมสถิตใจไทยทุกคราพระเมตตาแผ่ซึ้งตรึงกมลที่ 13 กรกฎามาบรรจบขอน้อมนบเชิญไตรรัตน์ประภัสสรทรงชราญชนยืนนานสถาพรเป็นมิ่งขวัญเหล่านิกรตราบนิรันดร์ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าบริษัท S&C Emporium จำกัดผู้ผลิตรายการยกโขยง 6 โมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัท S&C Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไปร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ
หลายรายการต้องหลบยกขยง
ยกโขยง 6 โมงเช้า Start Up AEC
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการยกโขยง 6 โมงเช้า Startup AEC นะคะ ตอนนี้จิ๊บอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ภาคตะวันออกของประเทศไทยเรานั่นเอง แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนที่ไหนที่น่าสนใจที่จิ๊บนำมาเสนอคุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเลย ต้องติดตามชมรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ
ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน AJ Music Box
มาแล้วค่ะท่านดรสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โหรอนานไหมคะ
ไม่นานรอนิดนิด
<laughs> นิดเดียวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง
ระยองอยู่ถนนยมจินดาไป
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์เมืองระยอง
ถูกต้อง
นะคะโอเคงั้นงานนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้ท่านดรพาจิ๊บเที่ยวหน่อยแล้วกันค่ะ
เอาเราจะไปชมทางนู้นหรือทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาไปชมกันเลย
มีอะไรบ้างคะนี่เยอะแยะไปหมด
อ่า
โหของเก่าเยอะไปหมดเลยค่ะท่านดรน่าสนใจมากค่ะมีอะไรบ้างคะเนี่ย
น่าสนใจไหม เยอะแยะเลยโอ้โหตั้งแต่พิมพ์ดงพิมพ์ดีด นี่เรียนนี้ทันไหม
จะไม่ทันค่ะ
นี่อันนี้ไว้แบกเปิดเสียง
ก็คือวิทยุ สมัยก่อน
ฟัง
โอ้โหเอ๊ะ
อายังทันอยู่
แล้วอย่างสมัยก่อนคือไม่มีไฟฟ้านี่เขาใช้วิทยุยังไงคะอ๋อใส่ถ่าน
เขามีถ่านเขาใส่ถ่านก้อนใหญ่
อ๋อ
สมัยก่อนนี่เขาก็จะมีถ่านมีนี่ลูกคิด
ค่ะดีดยังไงคะเวลาที่เขา
นี่ เครื่องคิดเลขของอดีตพอได้อยู่เนี่ยอันนี้ข้างบนนี่น่าจะเป็นเลข5เนี่ยแต่ทำไม่ค่อยได้ละ1 5นี่ก็มานี่มันหลักสิบอย่างเนี้ยเป็น1
โอ้โห แต่นี่หนูชอบนี้นี่ค่ะเครื่องพิมพ์ดีดมีหลายๆแบบ
นี่พิมพ์ดีดพิมพ์ดีด
ตอนเด็กๆอะที่บ้านเคยมีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมจะเป็นจำได้ว่าเป็นเครื่องสีดำแล้วพอเวลาพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยพอมันหมดหน้าปุ๊บใช่ไหมเราจะต้องเลื่อนเอง
ใช่ ถูกต้องต้องปัด
นี่แบบอย่างนี้คือแต่ละแบบเนี่ยมันมีการใช้งานต่างกันไหมคะ
ใช่มันก็คงต่างกันนะข้างหน้าจะมีหนังสือ
อ๋อมีหนังสือ
อสท
นี่อันนี้ใช่ไหมคะที่ท่านดรบอก
ใช่อสท
เขาเขียนว่าอนุสาร
อนุส
น่าจะเป็นเกี่ยว
ารการท่องเที่ยว
อ๋อ
น่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะ
ค่ะ
เราไปดูรูปภาพเก่ากันดีกว่า
อ๋อด้านนู้นใช่ไหมคะ
เล่าเรื่องระยอง
โอ้ดีค่ะตามกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม
รูปเก่าเล่าอดีต
รูปภาพเยอะมาก
ใช่ตั้งแต่ 2460 เศษ 2470
โอ้โหอันนี้ก็คือบอกเล่ามาตั้งแต่
บอกเล่าอดีต
ชีวิตคนไทยเนี่ยสมัยก่อนเลยนะคะ
ก็สำหรับผู้ที่อยู่ในดินแดนตรงนี้แหละตั้งแต่สมัยร.5
ค่ะ
นะ
ท่านดรขานี่อันนี้
หอย
หอยมือเสือ
มือเสือ
ใช่ไหมคะทำไมใหญ่ขนาดนี้คะ
มันใหญ่มากเลยนะหอยเนี่ยตามข้อมูลเขาบอกว่ามันหนักตั้ง200กิโล
ค่ะ อืมค่ะ
ไซส์ใหญ่นี่เป็นเมตรเลยนะมาขึ้นข้างบนดีไหม
นี่เหรอขึ้นมาดูข้างบนค่ะ
เอาถอดรองเท้าสักเล็กน้อย
ขึ้นมาบนนี้นะคะก็จะเห็นรูปภาพสมัยก่อนเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่แล้ว รูปภาพรูปเจ้าของบ้าน
อ๋อ
ครอบครัวสัตตอุดมหรือสัตว์อุดม
ค่ะ ต้องขอบคุณครอบครัวนี้จริงๆนะคะที่อนุรักษ์ของเก่าไว้ให้เราได้ศึกษาได้กลับมาเห็นกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เนี่ยมีบางอย่างที่ไม่รู้จักเลยแหละ
ใช่ อนุรักษ์ไว้ ถูกต้อง
อย่างจิ๊บเป็นต้นบางอย่างจิ๊บก็ไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นก็ไม่เห็นที่นี่แหละนะคะ
การท่องเที่ยวเนี่ยจะดีมากเราไปเที่ยวแต่ละถิ่นแต่ละแห่งแต่ละที่
มาได้ ใช่ค่ะ อือฮึ อืม
เราก็จะได้ความรู้ได้สาระน่ารู้ได้เรื่องราว
ค่ะ
มากมายเลยหิวอย่าง
ใช่ อื สักพักแล้วค่ะ แต่ว่าไม่กล้าบอกเห็นบ้านสวยเลยอยากชมบ้านก่อน
ได้ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปหยอดตู้ให้เขาสัก100
อ๋อค่ะ
เขาจะได้เอาไปใช้ในการที่จะพัฒนา เมืองเก่านี้
อืมดีค่ะ
นะ
หลังจากนี้เราจะมีเมนูอร่อย
ถูก
พาจะไปกินใช่ไหมคะ
ใช่ร้าน
ได้ค่ะ
รายอง
รายอง อุ้ยชื่อเก๋
นะแล้วมันเป็นร้านยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดู
อ่ะได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ
เชิญจ้ะ ตู้รับบริจาคเข้าโครงการ
อืม
ฟื้นฟูเมืองเก่า
ค่ะ เพราะว่าที่นี่คือ
ระยอง
เปิดให้เข้าชมฟรีใช่ไหมคะ
ชมฟรี
โอ้ดีจังเลย
นี่
ได้ค่ะใครว่าง
เราก็หยอดให้เขาหน่อยเหมือนกับว่าให้งบเขาไปเพื่อจะไปพัฒนาไปฟื้นฟู
ดีค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปหาอะไรทานแล้วค่ะ
ใช่ไป
ไปกันค่ะท่านไปค่ะ
ไป เป็นไงน้องจิ๊บ
ค่ะ
เป็นไงน่าทานไหมถ่ายรูปใหญ่เลย
โอ้ มากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจิ๊บจะเอาไปลงอินสตาแกรมเนี่ย
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะลงว่าวันนี้เรามาทานที่ร้านรายองกัน แหมได้รูปสวยๆเยอะเลย อ้าวอยู่กับพี่ยะแล้วนี่คะ
ใช่
เอ้าท่านดรไม่เตือนเลยสวัสดีค่
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ะ
ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มัวแต่ถ่ายรูป เดี๋ยวนี้เป็นวัฒนธรรมใหม่
ใช่
ก่อนจะกินอะไรได้ต้องถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปแล้วก็ส่ง
ใช่ค่ะ
ไปแชร์ส่งไปโอ้ทั่วโลก
ใช่ จะได้มีคนตามมากิน
ถูกต้อง
กันเยอะๆนะคะ
ของอร่อยต้องแชร์ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวหนูต้องถามก่อนว่าทำไมท่านดรถึงพาจิ๊บมาที่ร้านรายองคะ
ร้านนี้เขามีชื่
อ่า
อดังในเรื่องความอร่อย
ค่ะ
ก็แค่เห็นนี่ก็ น้ำลายไหลแล้ว
อืมมีอะไรบ้างคะพี่ยะ
นี่ ข้าวมันไก่ที่เป็นข้าวมันไก่เลยต้องแบบนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีข้าวมันไก่จริงๆแล้วเมนูเราจะมีเยอะค่ะ
มีอะไรมั่งเนี่ย
แต่นี้ก็คือคัดมา
ค่ะ
คัดมา
เด็ดๆหัวกะทิเลยค่ะ จะมีข้าวมันไก่ มีโรตีแกงเขียวหวานโรตี
อืม ครับ
ค่ะ
พิซซ่า แล้วก็ก๋วยจั๊บโบราณค่ะ
อื
โบราณจริงๆเลยก๋วยจั๊บ
ม ท่านดรเล็งเมนูไหนไว้
ดี
อันแรกเลยข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
อืม ค่ะ อันนี้คือความแตกต่างของร้านอื่นมีอะไรอะคะพี่ยะ
จริงๆแล้วข้าวมันไก่ก็ถ้าถามว่าแต่ละร้านจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ จะมีทีเด็ดบ้างอะไรบ้างแบบเป็น
อืม
ครับ
ไก่
ไก่
ต้มพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยก็คือจะคัดเรื่องข้าวค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ข้าวนี่จะใช้ข้าวของคนระยองด้วย
คนระยองต่างคือทานแล้วมันมีความรู้สึกต่างจากข้าวที่อื่นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ต่างค่ะเพราะว่าข้าวเขาจะเม็ดสวย
ปลูกที่
เม็ด
ใช่
นี่เหรอ
สวย
จะเป็นคนระยองมีโรงสีอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋
อ๋
ใช่
อ
แล้วก็ไก่ของเราก็จะต้องตั้งเวลาในการต้มจะค่อนข้าง
อ
ใช่
พิถีพิถัน
คือจิ๊บจะบอกนะจิ๊บเป็นคนที่ชอบทานข้าวมันไก่มาก คือต้องบอกว่าชอบทานมากจริงๆ แต่ว่าอย่างแรกที่ เห็นแล้วรู้สึกแบบ โอ้น่ากินมากคือไก่นะตอนแรกคือข้าวเนี่ยจิ๊บยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่จิ๊บดูที่ไก่ค่ะคือ
ไม่สุกเกินไป
ค่ะ
ไก่ไม่แห้ง
ไม่สุกเกินไปแล้วก็
ใช่ค่ะ
กำลังดีอ่ะ
ไม่แห้ง
ค่ะแล้วก็ของเราจะไม่ตกไก่แบนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ โอ้อย่างนั้นอ่ะไม่อร่อยแต่แบบเนี้ยไก่ชิ้นใหญ่นะคะคุณผู้ชม
อ๋อเรียกว่า เป็นชิ้นเลยเต็มคำ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าแล้วก็ทดลองสักหน่อยดีไหม
ลองเลยตอนนี้เดี๋ยวจะขอลองชิม
ครับ
ก๋วยจั๊บโบราณ เมนูใหม่ของร้านนี้นะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะดร
ครับ
พี่ยอดทำไมถึงเป็นน้ำข้นล่ะคะปกติเราจะเห็นเป็น
ก็ น้ำใสใช่ค่ะก็
น้ำใส ค่ะ
ปกติก็น้ำใสนะคะเราก็เลยแบบเราต้องทำน้ำข้นค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เหมือนคนอื่น
เป็นสูตรเหมือนกันใช่ไหมคะ ได้แตกต่าง
<laughs> ได้แตกต่าง
อร่อยมากค่ะแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะที่กำลังดูรายการของเราอยู่แล้วอยากมาลองชิมฝีมือคุณแม่
ค่ะ
มาได้ยังไงบ้างคะหรือว่าโทรเข้ามาได้ไหมคะ
โทรเข้ามาก็ได้ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นย่านเมืองเก่าจะเป็นถนนวันเวย์จะค่อนข้างมายากนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็เบอร์โทรก็ 0933200058 ค่ะโทรเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็มอบเลยดีไหม
ดีค่ะเพราะว่าอร่อยมากจริงๆเนี่ยเรามี
อร่อยมาก เราก็มอบใบเกียรติบัตร
ใบเกียรติบัตรให้กับร้านรายองนะคะ
ครับ อร่อย5ดาวนะครับกับ12เมืองต้องห้ามพลาดครับแล้วนี่ครับของอร่อยออก ผลิตภัณฑ์ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
และขอมอบผลิตภัณฑ์ตาง่วนเชียงให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
และก็ผลิตภัณฑ์หนองโพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยามากๆเลยนะคะที่แนะนำเมนูเด็ดๆให้กับพวกเราได้ลองชิมกันนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถมาได้โทรสอบถามได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะโอเคต้องขออนุญาตพี่ยานะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดร ค่ะตามสบายค่ะ
จัดการทานตรงนี้เลยนะคะทานด้วยกันได้นะคะพี่ยา
ไม่เป็นไรค่ะตามสบายค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มีวิธีการเลือกยังไงอะคะ
อันนี้ ยังมีดินติดอยู่เลยครับยังสดๆอยู่เลยครับ
อ๋อ
ล้างให้สะอาดแต่เราไม่ได้ใช้รากมันเราใช้ใบอันนี้ที่สดเลยครับ
ยกโขยง 6 โมงเช้า Start Up AEC ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแตก
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
กันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสาย
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
องค์ชิงเข้าไปชมรายการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่กันในช่วง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองจังหวัดระนองค่ะ แล้ววันนี้นะคะได้รับเกียรติพิเศษจากท่านรองสันติ ท่านรองพัฒพานุเดชและชาวคณะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟปึงคะวันนี้จะเลือกสรรเมนูอะไรมาทำดีคะ
วันนี้ผมทำเมนูข้าวผัดลาบหรือข้าวผัดโชคดีก็ได้ครับ
ข้าวผัดโชคดีเพราะว่ามีลาบ
ครับ
พี่มอนอยากทานหรือยังคะ
แปลกดีครับอยากทานแล้วน้ำลายไหลเลย
ถ้าอยากทานแล้วเราไปจ่ายตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปครับ
และในช่วงทั่วทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในวันนี้ เราก็มาอยู่กันที่ตลาดสดในเมืองระนองจ้าอำเภอเมืองระนองอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ และผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองค่ะ และต้องขอบอกเลยนะคะว่า ตลาดสดในเมืองระนองนี้มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อเลือกช็อปตามสบาย ถ้าใครอยากจะมาช็อปและสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวเมืองระนอง ก็อย่าลืมแวะมากัน แต่ต้องเช้าหน่อยนะจ๊ะ
เมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ในส่วนของข้าวผัดลาบอะค่ะเชฟเราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างอะคะ
ใช้ต้นหอมแล้วก็
ต้นหอม
ผักชีลาบ
มีวิธีการเลือกยังไงอะคะ
อันนี้ ยังมีดินติดอยู่เลยครับยังสดๆอยู่เลยครับ
ต้องล้างให้สะอาดใช่ไหมครับ
อ๋อ
ล้างให้สะอาดแต่เราไม่ได้ใช้รากมันเราใช้ใบอันนี้ที่สดเลยครับ เอากำมือครับ
ก็คือเดี๋ยวเอาไปก็ตัดรากทิ้ง
ครับผม
มีอะไรอีกนะคะ
แม่ค้าแล้วหอมแดงขายโลเท่าไหร่ โลนึงเอาครึ่งโลก็พอครึ่งโล
โลไป ครึ่งโลนะคะอันนี้ของสดเราก็ได้ครบแล้วใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม ครับผมแล้วมีใบสะระแหน่มีไหมครับใบสะระแหน่ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้ออีกร้านนึงครับไปซื้ออีกร้านนึงได้ครับได้ครับ
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่จ่ายตังก่อน
ครับผมขอบคุณครับเมนูนี้ครบแล้วครับ
โอเค
ครบแล้ว
ครบแล้วเราไป
ไป
ไปเลยไปเลยครับ
เลือกเครื่องปรุงกันต่อค่ะ
ครับครับผม
เมื่อกี้ซื้อผักไปละเครื่องเคียงไปละอันนี้มาเลือกเครื่องปรุงต้องใช้อะไรบ้างคะ
เครื่องปรุงนี่ผมวันนี้เพิ่มความหอมและความอร่อยนี้วันนี้ผมจะใช้ซอสปรุงรสฝาฉลากเขียวครับของกุนเชียงครับอันนี้ขวดเดียวพอเลยครับขวดเดียวพอครับ
อันนี้ปรุงรส อร่อย
ที่ขายไม่ได้ผมจะซื้อผงลาบครับวันนี้ผมใช้ผงลาบตามือที่หนึ่งครับอันนี้
ทำมือที่หนึ่งแล้วยกนิ้วอย่างนี้
มีความเปรี้ยวมีความหอมมีความเผ็ดอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ๋อสะดวกมากเลยค่ะ
นะครับผม ครับผมอันนี้เรียบร้อยครับวันนี้ซองเลยครับผม
เรียบร้อยจ่ายเงินค่ะ
จ่ายเงินก่อนครับ
ซื้อของทุกอย่างครบแล้วใช่ไหมคะเชฟชักจะหิวแล้วแต่ต้องส่งเชฟปึงแล้วก็ชาวคณะไปเตรียมของที่หน้าตลาดกันก่อนเพราะว่าไมค์กับด็อกเตอร์จะต้องอยู่พูดคุย
ครบเรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้ ไปเลย
ใช่เดี๋ยวเราคุยเคล็ดลับกันสักครู่หนึ่งครับ
เคล็ดลับสาระก่อน งั้นส่งทุกคนไปก่อนเลยค่ะ
ไปเลยครับบ๊ายบายคร
แล้วเดี๋ยวั
บ๊ายบาย
บ
ตามไปค่ะ
บ๊ายบายนะ
แล้วก็เป็นประจำนะคะที่ดรสุนทรจะมีเคล็ดลับแล้วก็สาระน่ารู้มาฝากท่านผู้ชมค่ะดรคะวันนี้จะเอาเคล็ดลับหรือว่าเรื่องอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างคะ
มันต้องเกี่ยวเนื่องกับการปรุง
การปรุงค่ะ
เมนูอร่อยของเชฟปึง
ค่ะ
สุดหล่อประจำรายการ
ใช่ค่ะวันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
เขาจะทำข้าวผัดแต่ว่าเราจะคุยเรื่อง การปรุงข้าวผัดเคล็ดลับความอร่อยในการผัดข้าวผัดมันกุ้งนี่แหละมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก
ยังไงคะมันทำให้ข้าวผัดเป็นยังไง
มันทำให้หอมเพราะในนี้ส่วนประกอบของมันคือกุ้งกับมันกุ้งแล้วมีกระเทียมเจียว
ค่ะ
น้ำมันใช้น้ำมันถั่วเหลือง นี่มันกุ้ง
มันกุ้งค่ะ
ก็ผัดข้าวผัดกุ้ง
อันนี้มันปู
มันปูผัดข้าวผัดปูนี่ก็คือความอร่อยแล้วข้าวผัดเดี๋ยวขอแนะนำอีกนิดนึง
ข้าวผัดปู ยังไงคะ
เราก็กินแต่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปู
ใช่ค่ะ
ต้องปรับใหม่เลยเพื่อทำข้าวผัดสมุนไพร
ข้าวผัดสมุนไพร
บ้านเรามีเยอะแยะเลยโอ้โหใส่เข้าไปเถอะผักนะไม่ว่าตั้งแต่ตะไคร้ใบมะกรูดข่า
ใช่ค่ะ เป็นเมนูใหม่
ถูกต้องใส่ได้หมดเลยอะไรที่มันเกี่ยวกับสมุนไพรไทย
ค่ะ
เราก็ใส่อาหารทะเลเข้าไปโอ้โหระนองนี่ที่เราอยู่ในอาหารทะเลเยอะ
ใช่ทะเลอาหารทะเลสดมาก
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสู้เซฟปึงไม่ได้เขาประยุกต์ยิ่งกว่า
เชฟปึงประยุกต์ยังไงคะ
ก็เขาเอาลาบกับข้าวผัดมารวมกันเมื่อกี้อุ๊บไว้อะ
ข้าวผัดลาบ
ลาบนี่นะเป็นอาหารของคนทางภาคอีสานแต่แน่นอนเขาจะเอาข้าวผัดมายุ่งอยู่กับลาบ
แต่จะยุ่งอยู่ยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันไหมคะ
ใช่เราตามไปดู
ได้ค่ะจะได้รู้ว่าข้าวผัดลาบของเชฟปึง
ข้าวผัดลาบ
จะแปลกแล้วก็อร่อยแค่ไหนตามกันไปดูเลยค่ะ
กินแล้วจะมีโชคลาภด้วย
ใช่งั้นไปเลยค่ะ
ไปดีกว่า
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะเชฟ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวรสจัดไปครับ
ใส่ประมาณไหนคะ
ใส่กินมาเลยนะครับ
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวคั่วมาแล้ว
นี่
นี่
ยกโขยง 6 โมงเช้า Start Up AEC ช่วง Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตรา พันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ6 โมงเช้า
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสาย
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
โมงช่อง3สารนาติดตามสนุกสนาน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ตาม6 โมงดูช่อง3หลายรายการ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสำคัญของรายการของเรานั่นก็คือช่วง ชิมขโมงโชงเชงและเมนูในวันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดลาบค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ชิมขโมงโชงเช ง
อันนี้ก็ผมใช้ข้าวสวยธรรมดาแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมผักชีลาบต้นหอมใบสะระแหน่แล้วก็ไข่ไก่และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้ผงรสลาบครับและอีกอันที่ผมจะเพิ่มความหอมความอร่อยในวันนี้ผมใช้ง่วนเชียงครับฉลากเขียวครับผม
คะเชฟ ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
ครับผมกระเทียมครับผม
นี่กระเทียมลงไปนะคะ
อันนี้ผมไม่ใส่หอมครับ เพราะว่าปกติแล้วลาบเนี่ยก็ต้องใส่หอมแดงอยู่แล้วแต่ว่าผมก็มาเปลี่ยนมาเป็นใส่ลักษณะนี้ครับเปลี่ยนกรรมวิธีการทำใหม่ครับแต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไข่นะคะนี่ใส่ลงไป
เคล็ดลับต้องใส่ก่อนเห็นไหมไข่
ครับผม
ใช่ข้าวจะได้ไม่แฉะใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่ติดกระทะครับ
ใช่
เริ่มหอมละ
อันนี้ผมใส่ข้าวเลยครับ
นี่ใส่ข้าวที่หลัง
นี่ ข้างหลังบอกรอชิมแล้วค่ะเชฟ
อันนี้ผมก็ผมปรุงรสลาบสำเร็จของผมครับวันนี้ผมจะใช้นี้ทั้งซองครับ
มาแล้ว พระเอกพระเอก
ใส่ไปในขั้นตอนนี้
ไม่ซองครับผม
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะเชฟ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวรสจัดไปครับ
ใส่ประมาณไหนคะ
เดี๋ยวประมาณคือรส
ประมาณก่อนต้องประมาณก่อน
ประมาณก่อนนะครับผม
ใส่กินมาเลยนะครับ
ครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวคั่วมาแล้ว
นี่
นี่
ท่านรองทุกคนหิวใช่ไหมคะทานนมรองท้องกันก่อนดีกว่า นี่มีประโยชน์มีโปรตีน นี่ปรุงเข้าไปนะคะ
ซอสปรุงรสครับผม
เพิ่มความหอมและรสช
เพิ่มความหอมความอร่อยครับผ
ใช
าติ
ม่
ข้างหลังเริ่มประท้วงแล้วค่ะเชฟเพราะว่ามันหอมยั่วยวนมาก
อันนี้รสชาติได้แล้วครับ ผมก็ใส่ โปรตีนกุ้งครับ
กุ้งปลาหมึก กุ้งกับปลาหมึก เรียบร้อย
นี่เรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยครับผมก็ใส่ต้นหอมครับ ต้นหอมครับผม
เพื่อความสวยงามใช่ไหมคะ
ปกติลาบนี่ก็จะกินกับต้นหอมอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ
ผักชีใบเลื่อยครับหรือผักชีลาบครับ
เพิ่มความเป็นลาบลงไปนะคะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูข้าวผัดลาบค่ะอยากชิมกันแล้วไหม <laughs> งั้นเราไปชิมกันเลยค่ะ งั้นขอเชิญท่านรองแล้วก็คณะเชิญชิมเลยค่ะ
แต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยง
ร้อยไหมคะ ร้อยไหมร้อยไหม มีแรงตอบแล้วค่ะหลังจากได้กินข้าวผัดลาบไปก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองท่านเลขานายกเทศมนตรีเมืองระนองและคณะทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนในการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนการเปิดประตูสู่ AEC โดยผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสงบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอขอบคุณโรงแรมน้ำใสเขาสวยจังหวัดระนองโรงแรมบ้านเชิงเขารีสอร์ทโรงแรมแกรนด์อันดามันจังหวัดระนองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะก่อนจะจากกันไปพวกเราก็ต้องขอกล่าวคำว่า Start Up AEC เย้
Start up AEC.
ถ้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง 6 โมงเช้า